สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน ท่านผู้ฟังเชื่อหรือไม่ครับมนุษย์เราสามารถเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารนี้ไม่มีวันสิ้นสุด จากคนสามารถกลายเป็นสัตว์เดรัจฉานได้ และจากสัตว์เดรัจฉานก็สามารถกลับกลายเป็นคนได้เช่นเดียวกัน ดังเรื่องเจ้าหูตั้งมาระลึกชาตินี้ ที่จะรับฟังดังต่อไปนี้ สุนัขตัวนี้เป็นสุนัขพันธุ์ไทยมีรูปร่างลักษณะสง่างามหน้าตาได้สัดส่วนขนเกรียนสีขาวนวลทั่วร่างตลอดถึงเท้า แต่หน้าดำมอมแมมตั้งแต่ใต้ตาถึงปลายจมูกหูทั้งสองตั้งตรงเจ้าของจึงตั้งชื่อว่าหูตั้ง เดิมหูตั้งเป็นลูกสุนัขอยู่ร้านกาแฟซอยวัดเพลงวิปัสสนาท่าพระธนบุรี คุณสุมาลีไปพบหูตั้งเมื่อมันมีอายุเพียง 4-5 เดือน กำลังเข้าสู่วัยรุ่น เจ้าของร้านกาแฟเห็นมันดุมากโตขึ้นอาจจะกัดคนได้การเลี้ยงสุนัขดุอาจเป็นอุปสรรคต่อการค้าขาย เมื่อเห็นคุณสุมาลีสนใจอยากได้จึงยกให้ คุณสุมาลีได้หูตั้งมาเลี้ยงก็ดีใจมาก หูตั้งเหมือนสัตว์สองชีพในร่างเดียวกัน คือเมื่ออยู่ร้านกาแฟไม่มีใครสนใจมากนัก จึงปล่อยหูตั้งเจริญเติบโตตามสภาพสุนัขทั่วๆไป เมื่อเล็กๆไม่ชอบเห่าพอเป็นวัยรุ่นขึ้นแล้วทั้งเห่าทั้งกัด นี่คือตอนที่อยู่ร้านกาแฟ ต่อเมื่อไปอยู่กับคุณสุมาลี หูตั้งได้รับการเลี้ยงดูอย่างดีมีความอบอุ่นจึงแสดงแววอัจฉริยะออกมา มีความสนใจต่อบุคคลและสิ่งแวดล้อมเป็นพิเศษผิดกับสุนัขทั่วๆไป คุณสุมาลีสังเกตพบว่าหูตั้งชอบสบตาคนซึ่งผิดจากสุนัขทั่วไปที่ไม่ชอบสบตากับคนนัก หูตั้งสนใจฟังคำพูดของคนบางโอกาสเท่านั้น ทำทีเหมือนอยากพูดด้วยแต่เขาพูดไม่ได้ คุณสุมาลีมีวิธีให้หูตั้งตอบคำถามได้ โดยให้เขาใช้เท้าหน้าข้างขวาสื่อความหมาย โดยเธอตั้งคำถามง่ายๆว่าใช่หรือไม่ใช่ เมื่อได้ทบทวนซ้ำๆและมากเรื่องมากคำถาม คำตอบก็ประมวลเรื่องราวถึงการระลึกชาติที่เป็นมนุษย์ได้ จึงค้นพบว่าเขาเคยเกิดเป็นคนมาแล้วและเป็นคนระดับสูงด้วยฟังภาษาไทยรู้เรื่องเขาจึงเป็นมนุษย์ในร่างสุนัข ต่อไปจะเล่าถึงขั้นตอนเรื่องราวสำคัญๆที่แสดงให้เห็นว่าเขาเป็นใครมาก่อนตามลำดับ ชอบนอนมุ้งประทุนไม่ชอบนอนตากยุง ถ้าใช้มุ้งประทุนครอบให้นอนจะพอใจมาก ไม่ดิ้นรนตะกุยตะกายแต่อย่างใด หน้าหนาวห่มผ้าอุ่นก็รู้จักระมัดระวังไม่ให้ผ้าห่มหลุดจากร่างกายจนกระทั่งเช้าตรู่ สนใจอยากกินยาอย่างคน เช่นยาธาตุ เมื่อท้องเสียจะกินยาธาตุ จนกระทั่งช่วงท้ายของชีวิต ก่อนตายก็รู้จักขอกินยาธาตุเอง คือแสดงท่าทางเหมือนหิวข้าว เมื่อหาข้าวให้กิน กลับเดินนำไปที่ตู้ยา ครั้งแรกคุณสุมาลีก็งง จึงถามว่าจะกินยาหรือ หูตั้งก็กระดิกหางให้เจ้าของ แสดงว่าใช่ เมื่อหยิบขวดยาธาตุมาให้ดู ถามว่าจะกินยานี้หรือ หูตั้งก็เดินมาที่เก็บช้อน จึงเข้าใจว่าจะกินยานี้ก่อนอาหาร เมื่อกินยาธาตุแล้วจึงเดินเข้าไปกินข้าว ถึงแม้จะกินอยู่นอนหลับสุขสบายเหมือนคน แต่หูตั้งก็ยังทำหน้าที่ของสุนัข ก็คือรักษาทรัพย์ให้เจ้าของโดยปลอดจากขโมยนั่นเอง หูตั้งมีประสาทที่หูไวมาก และแม่นยำมาก รู้จักแยกเสียงคนในบ้านหรือเสียงขโมย ถ้าขโมยเข้าเขตบ้าน หูตั้งจะเห่าเสียงดัง จนขโมยต้องรีบหนีไป เวลาใกล้รุ่งมีคนในบ้านตื่นลุกขึ้นมาบ้างแล้ว หูตั้งจะนอนหลับสนิทเลย วันหนึ่งขากลับจากไปพบคุณหมอ ก็พาขึ้นรถสองแถว หูตั้งยืนตรงหน้าคุณสุมาลี ผู้โดยสารพากันทยอยขึ้น จนมีทหารเรือยศพันจ่าเอก ขึ้นมานั่งตรงข้ามเยื้องไปข้างหลัง คุณสุมาลีพบว่า หูตั้งมองทหารเรือคนนั้นด้วยความสนใจยิ่งนัก ตั้งแต่เท้าจนถึงศีรษะ มองขึ้นขึ้นลงลงเช่นนี้หลายเที่ยว จนทหารคนนั้นรู้สึกตัวว่าถูกสุนัขสนใจมองตัวเอง จึงขยับตัวเปลี่ยนที่นั่ง และทำท่าสงสัยว่าทำไมหมาตัวนี้จึงมองเขาเขม็งเช่นนั้น จะว่าทำท่าเป็นศัตรูก็ไม่เชิง คุณสมาลีรู้สึกเกรงใจทหารผู้นั้น จึงจับหูตั้งให้หันไปทางหน้ารถ แต่เผลอหน่อยทีเดียว หูตั้งก็หันไปจ้องเขาอีก จับหันหน้าไปทางอื่นได้สักพัก เขาก็หันกลับมามองทหารคนนั้นอีก จนลงจากรถ เมื่อกลับถึงบ้านแล้ว จึงเอ่ยถามหูตั้งว่า ตัวไปมองดูทหารเรือคนนั้นทำไม ชาติก่อนเคยเกิดเป็นทหารเรือหรือ หูตั้งยกเท้าหน้าขวาให้คุณสุมาลีทันที อ๋อ เราเคยเป็นทหารเรือ คุณมาลีพูดอย่างไม่จริงจังนัก คิดว่าหูตั้งอาจนึกสนุกอะไรขึ้นมาก็ได้ จึงถามอีกว่า ชาติก่อนเป็นทหารเหรอ เป็นทหารบกใช่ไหม หูตั้งก็นิ่งเฉย ทำไม่รู้ไม่ชี้ ทหารอากาศหรือเปล่า หูตั้งเฉยอีก ย้อนถามอีกครั้ง เป็นทหารเรือหรือ หูตั้งยกมือขวาให้ทันที คุณสุมาลีย้อนถามกลับไปกลับมา ก็ได้คำตอบแบบเดิม ไม่มีเปลี่ยนแปลง ไม่สับสน หูตั้งจะยกมือขวาให้ต่อเมื่อถามว่าเป็นทหารเรือใช่ไหม จึงสรุปได้ว่า หูตั้งเคยเป็นทหารเรือในอดีตชาติ คุณสุมาลีก็ทดสอบต่อไปอีกว่าเมื่อเป็นทหารเรือยศระดับไหน หรือจะมียศจ่าเอกอย่างที่เขาจ้องมอง คราวนี้คุณสุมาลีกับลูกสาวก็ช่วยกันสอบถามกลับไปกลับมา เราเป็นทหารเรือนะรู้อยู่แล้วแต่อยากรู้ว่ามียศระดับไหนหรือเป็นกะลาสีเรือ คุณสุมาลีลูบหัวหูตั้งเบาๆพลางหันไปสบตาลูกสาวหูตั้งก็นิ่งเฉย อ้าวเป็นจ่าตรีใช่ไหม หูตั้งก็นิ่งเฉยอีก คุณสุมาลีก็ถามสูงขึ้นไปตามลำดับจนถึงนาวาเอกหูตั้งก็นิ่งเฉย คุณสุมาลีจึงเยาว่า สงสัยจะเป็นนายพลละมั้ง ได้ผลทีนี้หูตั้งยกมือขวาชูให้คุณสุมาลีจับ โอ้โห นี่เราเป็นถึงนายพลเชียวหรือ คุณสุมาลีพูดเสียงดังด้วยความประหลาดใจและตื่นเต้นเป็นยิ่งนัก หูตั้งทำท่าหูรี่ส่งมือขวาให้อีกนายพลอะไรพลเรือตรีใช่ไหม หูตั้งส่งมือให้ทันที คุณสุมาลีทราบคำตอบแล้วก็แต่แกล้งถามต่อไปอีก พลเรือโทใช่ไหม หูตั้งก็นิ่งเฉย พลเรือเอกใช่ไหมหูตั้งก็นิ่งเฉยอีก เมื่อกลับมาถามว่าพลเรือตรีใช่ไหม หูตั้งก็ส่งมือขวาให้คุณสุมาลีจับอีกครั้ง ถึงแม้จะได้คำตอบแล้วแต่คุณสุมาลีก็ยังทบทวนอีกตั้งแต่กลาสีเรือจาตรีขึ้นไปเรื่อยๆก็ได้ผลเดียวกัน หูตั้งยกมือเมื่อถามถึงระดับพลตรี จึงได้ข้อสรุปชัดเจนว่าหูตั้งเคยเป็นทหารเรือยศพลตรีในอดีตชาตินั่นเอง คราวหนึ่งคุณสุมาลีพาครอบครัวไปเที่ยวชายทะเลก็พาหูตั้งไปด้วย หูตั้งวิ่งเล่นสนุกสนานกับคลื่นกระทบฝั่ง วิ่งไปวิ่งมาอย่างมีความสุข วันต่อมาหูตั้งนั่งที่หาดทราย มองทอดสายตาออกไปในทะเลอันกว้างใหญ่ นั่งมองอยู่อย่างนั้นเป็นชั่วโมงชั่วโมง ซึ่งทะเลที่คุณสุมาลีพาไปนั้นอยู่ใกล้กับฐานทัพเรือสัตหีบ แต่เคยพาหูตั้งไปทะเลที่อื่นหูตั้งก็จะเฉยๆ คุณสุมาลีจึงถามว่าเคยไปรบในสงครามอินโดจีนหรือเปล่า หูตั้งรีบยกมือให้ รบกับเรือลามอตปิเก้นะหรือ หูตั้งรีบยกมือให้ ซึ่งเรือลามอตปิเก้ก็คือเรือรบฝรั่งเศสรบกับไทยที่เกาะช้างคราวที่สงครามอินโดจีน คุณสุมาลีถามอีกว่ารู้จักคุณหลวงพร้อมวีรพันธ์ไหม หูตั้งรีบยกมือให้โดยเร็ว โดยคุณหลวงพร้อมวีรพันธ์คือวีรบุรุษการรบที่เกาะช้างนั่นเอง วันดีคืนดีคุณสุมาลีก็นึกสนุกก็จะถามว่า ตั้งจ๊ะรู้จักคุณสงัดชลออยู่ใช่ไหม ย้ำคำถามชัดๆหูตั้งเอียงคอจ้องมองหน้าแล้วรีบยกมือให้โดยเร็ว เป็นอะไรกันเป็นผู้บังคับบัญชาเหรอ หูตั้งมองหน้าเฉยๆจึงถามล้อๆว่าเป็นลูกน้องเราเหรอ หูตั้งเฉยอีกงั้นก็เป็นเพื่อนสิ หูตั้งรีบยกมือให้ทันที แล้วลุกเดินห่างออกไป การสอบตอนเป็นทหารเรือในวันนั้นทำหลายครั้งหลายครา คราวหนึ่งถามทดสอบถึงตำแหน่งตอนเป็นพลตรี สองคนแม่ลูกช่วยกันถาม คุณสุมาลีถามว่า ตั้ง ชาติก่อนที่เคยเป็นพลตรีน่ะเคยเป็นเจ้ากรมบ้างไหม หูตั้งฟังคำถามด้วยความเอาใจใส่ พอถามจบก็รีบยกมือให้ทันที คุณสุมาลีต้องการทราบว่าเป็นกรมอะไร จึงยกมาถามทีละกรมอ๋อเคยเป็นเจ้ากรมเชียวนะแล้วเป็นเจ้ากรมอะไรกรมขนส่งใช่ไหม หูตั้งก็เฉยงั้นเจ้ากรมข่าวหูตั้งก็เฉยอีก งั้นเจ้ากรมอู่ท่าเรือหูตั้งก็เฉย กรมสวัสดิการหรือหูตั้งก็เฉยอีก คุณวนิดาผู้เป็นลูกสาวเปิดหนังสือดูชื่อกรมต่างๆแล้วเอ่ยขึ้น กรมอู่ทหารเรือคงไม่ใช่เพราะเจ้ากรมเป็นพลเรือโท หูตั้งนั่งฟังคำถาม คุณวนิดาจึงถามอีกว่า งั้นก็เจ้ากรมพลาธิการนะสิ หูตั้งรีบยกมือให้โดยเร็วแสดงท่าทางดีใจมาก ชอบให้เรียกผู้การนายทหารเรือยศสูงเขาเรียกกันว่าผู้การ เมื่อเรียกหูตั้งว่าผู้การหูตั้งจะแสดงอาการด้วยความดีใจออกหน้าออกตา จะรีบเดินมาหาทันที เรียกครูก็ชอบเพราะทหารเรือมักเรียกผู้อาวุโสว่าครูแบบสนิทสนมเป็นกันเองดียิ่ง เมื่อเรียกว่าครูหูตั้งก็จะรีบเดินมาหา และอีกคำที่ชอบมากก็คือคำว่าคุณพี่เพราะภรรยาของนายทหารสมัยนั้นมักเรียกสามีว่าคุณพี่นั่นเอง เมื่อคุณมาลีแกล้งเรียกลอยๆว่าคุณพี่ หูตั้งก็แสดงอาการดีใจจะรีบเดินมาหา ทำตาแววหวานขึ้นมาทีเดียวจนเป็นที่ขบขันกัน หูตั้งชอบนั่งดูภาพหนังสือพิมพ์ในบ้านเป็นพิเศษ โดยเฉพาะภาพพระบรมฉายาลักษณ์ จะนั่งจ้องมองอยู่นานๆโดยไม่ขยับเขยื้อน คุณสุมาลีเปิดให้ดูหน้าในซึ่งมีพระบรมรูปเป็นอริยบทต่างๆหูตั้งจะสนใจดูทุกภาพ เข้าใจว่าเมื่อหูตั้งเป็นนายทหารผู้ใหญ่ คงมีโอกาสได้เข้าเฝ้าใกล้ชิดเบื้องพระยุคลบาทหลายครั้ง มีความซาบซึ้งจงรักภักดีอยู่มาก หูตั้งชอบธนบัตรเมื่อยังวัยรุ่นอายุขวบกว่าๆเห็นพ่อบ้านของคุณสุมาลี นำธนบัตรใบละ100รุ่นเก่าๆซึ่งมีสีแดงจัดออกมา หูตั้งเดินเร่เข้ามาคาบธนบัตรดึงไปจากมือ พ่อบ้านก็ไม่ดุไม่แย่งกลับแต่นั่งดูว่าเขาจะเอาไปทำไม ปรากฏเขาคาบไปวางไว้บนพื้นแล้วนอนลงใกล้ๆมองดูธนบัตรอยู่เป็นเวลานาน คนในบ้านจึงพูดสันนิษฐานกันว่า สมัยเป็นคนคงมีแบงค์ร้อยมาก พอเห็นอีกก็นึกรักอยากได้ แต่ก็เป็นอยู่ครั้งเดียวคงนึกขึ้นได้ว่า ถึงแม้จะเป็นของตัวก็ไม่น่าจะรู้ไปทำไม ดังนั้นต่อมาก็ไม่สนใจธนบัตรอีกเลย หูตั้งชอบเล่นไพ่เมื่ออายุประมาณ2 ปี วันหนึ่งพวกลูกๆของคุณสุมาลีนึกสนุกหาไพ่มาเล่นกัน เมื่อหูตั้งเห็นเข้าก็ไปนั่งเคียงข้างลูกชายของคุณสุมาลี ชะเง้อมองไพ่ในมือด้วยความสนใจ ดูไพ่ที่ทิ้งลงที่เก็บขึ้นก็นั่งจ้องดูเหมือนรู้และเข้าใจที่พวกเขาเล่นกัน แต่สนใจดูเพียงครั้งเดียวมาคราวหลังเมื่อพวกเขาเล่นกันหูตั้งก็ไม่สนใจดูอีก ชอบดนตรีบางอย่าง บุตรชายของคุณสุมาลีหัดสีซอ พอสีเป็นเพลงแล้วหูตั้งจะตามไปนั่งฟังอยู่ข้างๆ สักครู่หนึ่งก็นอนฟังจนหลับ เวลาเข้านอนหูตั้งจะมองวิทยุ เมื่อมีคนเปิดเพลงให้เขาฟังจะกระดิกหางชอบใจมากแล้วจึงลงนอน แต่ดนตรีประเภทตีฉิ่งตีขิมหูตั้งไม่ชอบ คุณสุมาลีซ้อมตีขิมหูตั้งจะแสดงอาการไม่พอใจ บางครั้งก็เอาเท้ามาเหยียบบนเส้นลวด โดยเฉพาะเสียงฉิ่งนี่เกลียดมาก พอได้ยินเสียงใครตีฉิ่งจะรีบวิ่งหนีทันที การซักถามตอนสำคัญสำคัญนั้น คุณสุมาลีถือเป็นกรณีพิเศษสอบถามอย่างจริงจัง ถามซ้ำๆอย่างอุตสาห์พยายาม เพื่อให้ได้ข้อเท็จจริงที่น่าเชื่อถือ ซึ่งคุณสุมาลีได้พูดว่าการซักถามในเรื่องทหารเรือนั้นเป็นไปโดยซ้ำๆซากๆแต่ก็ได้คำตอบที่เหมือนกันทุกครั้งไม่เปลี่ยนแปลงผิดเพี้ยนไปจากอื่นเลย ช่วงที่สนใจไต่ถามเรื่องทหารเรือนั้น หูตั้งมีอายุ7 ปีเศษ และเนื่องจากเลี้ยงไว้แต่ในบ้านไม่ได้ออกไปคุกคีกับหมาตัวอื่นนั่นเอง ทำให้หูตั้งมีเวลาอยู่กับคนมากขึ้น ฟังภาษาคนเห็นความเป็นไปเป็นมาของชีวิตคนตลอดหลายปี จึงน่าจะไปกระตุ้นความทรงจำ ในอดีตชาติก่อนฟื้นคืนกลับมา แต่ถ้าเลี้ยงให้ปะปนอยู่กับหมาเพื่อนหมาต่างๆอาจจะให้ความจำนั้นถูกลบเลือนไปหมดก็ได้ การสอบถามถึงความเป็นไปของนายทหารเรือระดับผู้การนั้น คุณสุมาลีสามารถทดสอบลึกจนทราบชื่อเสียงเรียงนามของนายทหารผู้ใหญ่ท่านนั้นด้วย แต่ไม่สามารถเปิดเผยได้ เพราะเป็นการกระทบกระเทือนต่อเกียรติยศชื่อเสียงของท่านผู้นั้นและจนถึงตระกูลวงลูกหลานเผ่าพันธุ์นั่นเอง เมื่อคุณสุมาลีสร้างบ้านเสร็จใหม่ๆก่อนย้ายไปอยู่ ได้พากันไปตรวจสอบความเรียบร้อย หูตั้งก็ไปด้วย หูตั้งได้แสดงความสนใจและตรวจตรามองดูทุกๆห้องรวมถึงเพดานด้วยและห้องน้ำมองอย่างพินิจพิเคราะห์คล้ายคนหูตั้งได้ย้ายมาอยู่บ้านหลังใหม่อยู่ได้เพียง2 ปีหูตั้งก็สิ้นอายุไข ก่อนสิ้นใจเฮือกสุดท้ายคุณสุมาลีได้เมตตาบอกหนทางเดินให้ โดยจับใบหูพูดกรอกลงไปค่อนข้างดังว่า พุทโธพุทโธพุทโธนะตั้ง หูตั้งหายใจแรงอีกครั้งก็แน่นิ่งไป เมื่อวันที่ 17 มกราคม พุทธศักราช 2526 เมื่อหูตั้งเสียชีวิตแล้วก็ยังเป็นโอปาติกะอยู่ในบ้านนั้น ทราบจากประสบการณ์ของคนในครอบครัว3 คน ประสบการณ์ของคุณสุมาลี คือหลังจากหูตั้งเสียชีวิตไปแล้ว1 เดือน วันพระหนึ่งคุณสุมาลีแต่งชุดขาวเตรียมตัวไปปฏิบัติธรรมที่วัดเบญจมบพิตร เมื่อก้าวจากรั้วบ้าน พอดีมีสุนัขที่เคยให้อาหารแถวนั้น 2-3 ตัว วิ่งมาล้อมขอกิน ตัวหนึ่งดีใจกระโจนจะถูกตัว ด้วยกลัวจะเปื้อนจึงเรียกหูตั้ง ตั้งเอ้ยจัดการทีเถอะดูสิผ้าจะเปื้อนหมดแล้ว ทันใดนั้นสุนัขตัวนั้นก็ยืนนิ่งกับที่ไม่ขยับเคลื่อนกายเลยเหมือนถูกสะกด คุณสุมาลีเดินจะไปขึ้นรถสองแถวปากทาง ห่างจากที่เดิมประมาณ20 เมตร หันไปมองยังเห็นสุนัขตัวนั้นยืนนิ่งอยู่เหมือนเดิม อีกครั้งหนึ่งสุนัขหน้าบ้านมีแผลเคยใส่ยาให้ พอคุณสุมาลีมาพบอีกครั้งก็เรียกให้เข้ามาหาเพื่อใส่ยา เจ้าตัวนั้นคงเข็ดแสบยาหรือไงไม่แน่ กำลังเดินหันหลังหนีห่างออกไป คุณสุมาลีจึงพูดว่าตั้งเอ้ยจับมันมาทีเถอะจะได้รีบใส่ยาให้เสร็จเสียเวลาจริงๆพอพูดขาดคำเจ้าตัวนั้นก็หันหน้าวิ่งถูลู่ถูกังเข้ามาหาเหมือนมีใครฉุดดึงและมาซบอยู่ข้างหน้าซึ่งเป็นเรื่องผิดปกติวิสัยที่เจ้าตัวนี้จะกระทำเช่นนี้ อีกครั้งหนึ่งวันนั้นตากข้าวสารไว้บนโต๊ะกลางแจ้ง เผลอหน่อยเดียวก็มีนกกระจอก 5-6 ตัว ลงมาลุมจิกกินข้าวจนกระจุยกระจาย จึงร้องหาหูตั้งว่า ตั้งเอ้ยไล่นกไปทีเถอะมันมาจิกกินข้าวกันใหญ่แล้ว อึดใจต่อมานกก็พากันแตกกระเจิงบินขึ้นไปจับบนที่สูงเหมือนมีอะไรมาไล่ไม่ลงมารบกวนอีกเลย ประสบการณ์ของคุณวนิดาลูกสาวของคุณสุมาลี เมื่อหูตั้งเสียชีวิตและเกิดเป็นโอปาติกะ มีรูปร่างเหมือนเดิมแต่สีผิวผิดเพี้ยนไปเล็กน้อยคือกลายเป็นสุนัขสีขาวทั้งตัวปากมอมแมมก็หายไป ดำเฉพาะปลายจมูกเท่านั้น คุณวนิดาเล่าว่าหลังจากหูตั้งเสียชีวิตไปแล้วไม่นาน คุณวนิดานอนเล่นในห้อง ดูละครเรื่องสาวใช้คนใหม่ กำลังเคลิ้มเคลิ้มพอดีครึ่งหลับครึ่งตื่น ก็ได้ยินเสียงฝีเท้าสุนัขเดินเข้ามา ก็รู้ว่าเป็นเสียงของหูตั้ง เดินเข้ามาจนถึงประตูห้องที่แง้มอยู่ ต่อมาก็รู้สึกมีสุนัขคนขาวๆหางฟู มานอนเอกเขนกอยู่ใกล้ๆ หันหน้ามองสบตาหน้าแจ่มใส บอกถึงความยินดีที่ได้พบกัน คุณวนิดาจึงเอื้อมมือไปแตะที่เท้า มั่นใจว่าเป็นหูตั้งที่เธอเคยคิดถึงตลอดเวลา ร่างของหูตั้งมีแสงสว่างล้อมรอบอีกด้วย สาวใช้ในบ้านเห็นประตูเปิดปิดเอง สาวใช้ไม่ได้เห็นโอปาติกะแต่พบความผิดปกติบางอย่างของสถานที่ กล่าวคือห้องที่หูตั้งเคยนอนเป็นประจำสมัยมีชีวิตอยู่ปิดสนิทล็อกกุญแจตลอด แต่วันหนึ่งสาวใช้อยู่บ้านคนเดียวกลางวัน พบว่าประตูห้องของหูตั้งเปิดออกโดยไม่มีใครไขกุญแจ สาวใช้รู้สึกกลัวไม่กล้าจ้องมองเข้าไปในห้องนั้น เกรงจะเห็นสิ่งที่ไม่อยากเห็น จึงรีบออกไปอยู่นอกตัวเรือนพักใหญ่ จึงย้อนกลับเข้าไปดูอีกก็พบว่า ประตูที่เห็นเปิดอยู่นั้นปิดสนิทลั่นกุญแจอย่างเดิม ครับนี่ก็เป็นเรื่องราวของเจ้าหูตั้งสุนัขที่ระลึกชาติได้ ก็เป็นอุทาหรณ์สอนใจให้คนหลายคนในปัจจุบันนี้ เร่งกระทำความดีอย่าทำความชั่วเพราะการกระทำความชั่วนั้น ผลของมันน่ากลัวยิ่งนัก